ตอนนี้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับบอลลูนลายล้อมขึ้นบนท้องฟ้านะครับหน้าสิงห์ปาร์คเชียงรายนะทุกคน สวยงามมากๆทุกคนดู อ๋อดูครับบนผม อ๋อ สวยขนาด สุดๆเลยทุกคน อ๋อ สุดยอดทุกคน นี่นะ งามมาก เลิศมากทุกคนดู เริ่มทยอยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เนี่ยบริเวณหน้าสิงห์ปาร์คที่นี่แหละ หน้ารั้วสิงห์โอ้มีมีขึ้นแล้วมีขึ้นแล้วนะทุกคน สุดยอด โอ้ยน่ารักขนาดเอาละ โอ้ขึ้นแล้วโอ้ สวยมาก เดี๋ยวทุกคนดู เห็นไหมขึ้นแล้วเนี่ยเนาะ โอ้โห สวยจริงๆครับ เดี๋ยวต้องมาถ่ายทุกคนมาถ่ายตัวนี้นี่สวย นี่ โอ้โหเดี๋ยวฟ้าผมให้ดู อ๋อ สวยมาก เห็นไหม เต็มท้องฟ้าละ เนี่ยเขาดูข้างบนครับ อ๋อ เริ่มเก็นน้อยแล้วนะฮะทุกคน อ่า สวยมากๆเลย ต้องมาแอลกันเนอร์นะครับช่วงทุกปีจะไม่ได้สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ อ่าแต่ละคนบอกพอหน้ากันแล้วแต่มาอยู่บนท้องฟ้าวันแล้วทุกคน เนาะโอ้ทุกคนดูสวยมาก ดู สวยมาก สวยมากเลย นี่หน้าสิงห์ปาร์คนี่ครับทุกคนครับ ต้องมาถ่ายกันเนอร์นะครับนี่ อ๋อ หายากหาได้ได้ยากมากครับแบบนี้นะครับ <coughs> ปีนี้ปีหนึ่งที่ผมภูมิใจที่สุดที่ผมมามาถ่ายใกล้ๆนะครับปีนี้เต็มท่อมาอย่างดี สวยมากทุกคนดู หน้าสิงห์ปาร์คเนี่ยครับเราจะได้เห็น อยู่บนลอยฟ้าบนหน้าสิงห์ปาร์คเนี่ยครับหารูปได้ยากนะครับ นี่ สวยสวย อ๋อตัวนี้เต็มบนท้องฟ้าหมดละ อ๋อ สวยมาก นี่นะ ถ่ายหน้าสิงห์นี้ไปเลยทุกคนนี่ หน้าสิงห์นี่ อืม โอ้ทุกคนดูดูหน้าสิงห์นี่ สวยสวย โอ้โหคนดูมุมนี้ดูมุมนี้ ดูมุมนี้เอาละ สวยก็ บนท้องฟ้าเลยครับ เลิศมากดู น่า สวยมากสวยมากกันละ นะนี่คือเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูครับทุกปีจะไม่ได้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ไทยไหมเออนี่นะขออวยพรทุกคนนะครับ มีความสุขวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ขอให้ฮักกันยาวนานเท่าเท่าถึงแก่เลยครับ แฮปปี้วันวาเลนไทน์ครับ